สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ วันนี้ผม ก็จะมาเริ่มคลิป 2 ที่ จะมาพาเพื่อนๆดูว่า อ่างพวกนี้นะครับมีปลาแบบไหนกันบ้างนะครับ แรกก็จะเป็นตัวที่ผมจับผสมอยู่นะครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ Red Galaxy นะครับ ดูเกล็ดนะครับ ดูตัวพระเอกใกล้ๆนี่คือพ่อพันธุ์ปลานะครับ ผมค่อนข้างจะคัดคุณภาพเนาะ ไม่ค่อยแผ่ไม่ค่อยข่มขู่ตัวเมียเท่าไหร่ ตัวเมียเป็นรุ่นลูกครับ ผมจับเข้า F1 แล้วเพราะว่าได้ ตัวเมียคอกแรกมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นลูกหาสีที่แบบค่อนข้างเยอะๆหน่อย พ่อเขาสีค่อนข้างจะนิ่งแต่ว่าเกล็ดเขาจะมาแบบมุกกระจายทั้งหน่อยนะครับ ส่วนลูกก็ สีก็ใกล้ๆกับพ่อนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้กำลังจับทำอยู่พ่อยังไม่ก่อวอร์ดเลยครับหลายวันแล้ว ฝนตกฟ้าครึ้มๆก็ยังไม่ก่อวอร์ด จะมาคอกนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคอก Black Star ที่ ยังไม่ลอกนะครับ ยังไม่ลอก พ่อเขามาค่อนข้างแรงแต่ว่าคอกนี้ได้ลูกน้อยนะครับเดี๋ยวข้ามไปก่อนยังไม่ลอกเลย จำนวนก็น้อยด้วยนะครับ มาดูคอกที่ผม ภูมิใจนำเสนอกับทุกคน อันนี้เป็นคอก Black Star พ่อพัน 7,500นะครับแม่แถมมากับพ่อ 7,500แต่ว่าคอกนี้เป็นพ่อ 7,500 ตัวเดิม แต่เอาแม่มา จากที่อื่นนะครับเป็น Black Star เกรดท็อป มุกกระจาย แต่ลูกออกมาค่อนข้างจะหลุดเป็น Red Galaxy ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เป็น Red ที่ผมค่อนข้างจะ พอใจมาก คอกนี้ผมยังไม่ได้แยก ไปมากนะครับ เพราะว่าตัวยังเล็กแต่ก็พอที่จะจับใบฟอร์มแล้วแหละนะครับ แต่พื้นที่มันน้อยเนาะให้ดู หน้าตา Red Galaxy คอกนี้ใครได้ Red คอกนี้ไปก็จะ ไปรอลุ้น นะครับเพราะว่าเขามีเลือดพ่อเป็นดาวเสาร์แม่เป็นดาวเสาร์ ได้ Red คอกนี้เนี่ย ลูกอาจหลุดเป็นดาวเสาร์ครับโชค2ต่อ นะครับ แล้วก็ เขาค่อนข้างมีความเป็น Red อย่างรุนแรงนะครับ อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูแต่ละตัวคือมันสวยมากครับแต่ว่า ถ้าจะขายก็ขายได้ครับ ถ้าใครสนใจเนาะ แต่เขายังไม่โตมากครับ แต่ว่าเนื้อสีนี่โอ้โห นะครับเนี่ยเขาเริ่มลอกความเป็นดาวเสาร์เขาเริ่มมา เขาเริ่มลอกนะครับ กำลังจะลอกกำลังจะจับไปฟอร์มแยกนะครับบางตัวก็ไม่ลอกนะครับออกเขียวอยู่อย่างนี้ แต่ตัวที่ออกแดงเป็น red แล้วก็เป็น โค้ยเป็น กาแล็กซี่ แปลกๆอย่างนี้ครับมีมาเยอะคอกนี้นะครับ สีสวยเลย เป็น red galaxy สวยเลยนะครับ นะฮะความเป็น red galaxy ดำแดงก็มา แบบมุกกระจายก็มาดำแดงก็มาแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นดำๆมีมุก เป็น มุกไม่รู้ทองหรือเปล่านะ มีความเป็นสะเก็ดทองทอง นะครับเป็น red นะ ไม่ถึงกับทองเป็นเขียวที่เกือบทองนะครับเขียวเหลืองแบบนี้ ดูขนาดกับมือนะครับตัวยังเล็กอยู่แต่ว่าสีเข้ามาเต็มมากนะครับคอกนี้ น่าสนใจ ดูสีเขานะครับผมจะซูมให้ดูสีเนื้อสีเขา คอกนี้เขาเด็ดจริงๆนะครับใครได้ก็ไปลุ้นหลุด Black Star มาเพราะว่าเลือดเขาเป็น black ด้วยนะ เป็น red ที่รอลุ้น black ได้แล้วก็เป็น Black Star ที่แบบเลือดโหดมาก เลือดพ่อเลือดแม่นี่แพงมากแพงโข ลอกดีมากนะครับ ดูแค่นี้ก่อนนะครับคอกนี้ คือที่สุดในความปลื้มผมนะมัน ลอกออกมา ถึงจะได้เป็น red นะครับก็เป็น red ที่ผมแบบ พอใจอ่ะดูนะครับดูมีเนื้อทองทองนะ เป็น red แปลกๆจาก Black Star นะครับ ดูเกล็ดดูสีเข้ามาเต็มตั้งแต่ตัวเท่านี้นะครับ นี่ ก็มาคอกนี้ก็เป็น คอกที่ผม เป็น Black Star ที่ผมจับไป ฟอร์มบางส่วนนะครับก็จะเหลือแต่พวกที่ยัง ไม่ลอกอะไรอย่างนี้ ปล่อยให้เขาฟอร์มมาก่อน มันก็จะมีตัวที่มีความแปลกๆแบบนี้ เป็นดำๆแล้วขาวๆดาวมุกเริ่มมาดาวเริ่มมาอะไรแบบนี้ครับรอเขาลอกนะ รอเขาสีเข้านะ แล้วมันก็ยังมีหลุด red มาทุกคอกครับ ถึงจะเป็น Black Star ก็หลุด red มาทุกคอก จับไม่ทันก็ปล่อยเข้าไปเนาะถ้าจับทันเดี๋ยว เราให้ดู ก็เป็น red รอสีเข้าแปลกๆนะ ดูสนุกแล้วครับคลิปวันนี้ แต่กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะ แล้วก็มาอันนี้ พ่อจะเป็น Red Galaxy มุกทองแต่ว่าลูกไม่ได้มีมุกทองเลยนะครับถามว่ามีคนถามว่า มี ตัวไข่เต็มๆไหมสีเต็มๆไหมเห็น ชัดๆเลยนะครับว่ามีนะครับ มีนะ สีแปลกๆสีหวานๆมีนะ มีนะครับ หลักร้อยนะ พวก ทีมงานที่เริ่มต้นใหม่ครับจับต้องได้นะครับซื้อไปลองดูนะครับเขามีเลือดมุกทองนะครับคอกนี้มีเลือดมุกทอง แต่ว่าลูกไม่ได้มุกทองเลย พ่อ1,900เนี่ย นะครับ แถมแม่มา อันนี้ก็ไข่เต็มตัวอันนี้ออกเหมือนแม่เลยครับแม่เป็นตัวแบบนี้แหละขาวๆมีแดงแซมนิดๆแต่ว่ามีความเป็นทองนะ ลูกออกมายังไม่ปรากฏว่ามีทองนะครับ <laughs> ก็ หงอยๆอยู่เหมือนกัน ซื้อมาแพงแต่ว่าลูกไม่ออกลายเท่าไหร่ นี่ก็หลักร้อยครับ เอาไปผสม เผื่อรุ่นลูกออกมามีมุกทองนะครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเป็นมุกทองนะ ลูกออกมาเป็น Red Galaxy เฉยๆเลย ค่อนข้างหงอย ผมก็เลยต้องขายไปในราคาปกติครับราคาหลักร้อย สองตัวนี้จะใกล้ๆกันนะ ดูนะ ใกล้ๆกันเลย ลอกมาไม่เต็มแบบนี้ราคาหลักร้อยครับพวกเริ่มต้นทีมงานที่เริ่มต้นใหม่นะ จับต้องได้นะครับ สีแบบหวานๆเนาะ แคนดี้ มีนะครับมี ไปอีกคอก คอก Red Galaxy พ่อเมื่อกี้ที่กำลังจับผสมอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวเมียไข่เต็มนะครับเต็มท้อง ก็จะมีลอกบ้างไม่ลอกบ้างตามธรรมดานะครับ สีแปลกๆก็มีนะครับมีตัวเมียนะครับ สีเต็มๆมาน้ำเงินแบบนี้ก็มีน้ำเงินขาวเขียว ลอก ดีเลยทีเดียว ตัวผู้ ที่ไม่ได้เอาไปจับฟอร์ม หลักร้อย จับต้องได้เอาไปหัดเลี้ยงได้ครับตัวนี้ สบายๆสนใจตัวไหนแคปนะครับเดี๋ยวผม จะเอามาลงโหลนะครับตัวนี้มาเอง เยอะครับปลาผมเยอะ ไอ้นู่นไอ้แดงๆก็มี แดงเต็มตัว ตัวเมียเขียวๆ เอาให้ดูว่ามีปลาจริงๆนะครับใครสนใจตัวไหนแคปไว้ เดี๋ยวผมเอามา ให้ดูกันนะครับตัวนี้แดงๆสนใจไหมฮะ แดงมาเต็มผม ตัวแดงเต็มๆแบบนี้ทำไมผมพลาดได้ไง นะ ในการจับเอาไป ฟอร์มเอาไปคุ้นนะ เขาเร็วมากครับผมไม่ทัน ไปอีกคอกนึงเลยแล้วกัน ตัวเมีย มาโชว์ ไข่เต็มๆนะครับ ตัวเมียตัวผู้ เหลืองกำลังลอกก็มีครับคอกเดียวกันหลุดมาเป็น Yellow Galaxy มีเยอะครับมีหลายแบบ ไข่เต็มท้องเนี่ยตัวนี้เนี่ย ครับ ประมาณนี้ก่อนนะ ส่วนคอกนี้ก็จะมี ไอ้ตัวสีส้มนี่มันจะหวงอาหารมากโผล่มา นี่คอกนี้จะเป็น Yellow Galaxy กับนีโม่นะครับ มันหลุดมาเป็น Yellow กับนีโม่ ยังไม่ลอกครับนอน รอลอกยังตัวเล็กอยู่ แต่สีเริ่มมาให้เห็นเป็นบางตัวแล้วว่าน่ะมี Yellow มา2ตัวนะ ตัวอื่นที่นอนอยู่ก็กำลังจะลอกนะครับ แต่มันจะมีตัว สีประหลาดเดี๋ยวผมเอาให้ดูตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ มันเป็นตัวที่หวงพื้นที่มากแล้วก็สีประหลาดที่สุด มันคือตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมรอจับ อาหารโอ้ยอาหาร แบบนี้ก็ได้เปลี่ยนน้ำสิครับนั่นครับมันคือตัวสีส้มตัวนี้ ปลาอะไรสีส้มไม่เคยเห็นนะ ส้มทั้งตัว นี่ครับ นี่ครับ ทีเด็ดของวันนี้ค่ำคืนนี้คือ สีส้มตัวนี้ แปลก ราคาจะแรงนะครับตัวนี้ ถามมาได้ครับราคาแรง สีส้มยังมาไม่เต็มแต่ว่าประหลาดมาก เป็นหัวคอกแย่งอาหารเขากิน แล้วก็จะอยู่เฉพาะพื้นที่อาหาร จะหวงพื้นที่อาหารมากตัวอื่นจะไม่ยอมให้เข้าใกล้เลย ครับแล้วก็สีประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเลี้ยงมานะสีส้มๆแบบนี้ไม่เคยเจอ ตัวโตด้วยหัวคอกเทียบกับเพื่อนนะครับ เทียบกับเพื่อนดู เพื่อนตัวเล็กดูมันทำ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ ใครสนใจตัวไหนแคปรูปไว้นะครับแล้วก็ลองถามราคามาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจกับ การโพสต์ครั้งแรกของผมมากๆเลยนะครับ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนแล้วก็ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปในยุคโควิด รวยๆเฮงๆแล้วก็ไม่ติดเชื้อโควิดให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ เฮงๆทุกคนครับขอบคุณมากครับ